สวัสดีครับก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่วงรีวิวโดยผู้เล่นจริงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว Resident Evil สี่ Remake นะครับผมก็ คิดว่าหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้คงจะเล่นจบแล้วหรือไม่ก็ได้ดู streamer caster หลายๆคนเล่นจบแล้วนะครับ ก็ ผมเนี่ยตอนนี้ได้เล่นจบไปสองรอบเนาะแล้วก็ผมจะมารีวิวเกมนี้แบบบ้านๆให้ฟังจากผู้เล่นจริงนะครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าภาค original เดี๋ยวผมก็เล่นจบไปหลายรอบเนาะแล้วก็ทางพอมารีเมคเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออ เล่นแล้วสนุกดี แต่ว่าผมขอทำคลิปรีวิวก่อนแล้วก่อนที่จะไปเล่นเพื่อปลดล็อกอื่นๆต่อไปนะซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยถ้าถามผมคำเดียวเลยนะครับผมให้คะแนนเก้าเต็มสิบเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สมการรอคอยแล้วก็มีความรีเมคที่ดีแบบเคารพต้นฉบับแล้วก็เพิ่มอย่างอื่นเข้าไปด้วยทำให้มันดียิ่งขึ้นกลมกล่อมมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ gameplay เนี่ยมัน modernize ขึ้นด้วยนะครับ การรีวิวเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นหลายหัวข้อนะเดี๋ยวเราไปพบกันในหัวข้อต่างๆเลยนะครับผม อันแรกนะครับเนื้อเรื่องนะครับก็เนื้อเรื่องเนี่ย เหมือนเดิมเป๊ะๆนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนเดิมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถามว่าเปลี่ยนอะไรไหมก็มีการตัดแล้วก็ต่อหรือพูดง่ายคือเรียง sequence ของเนื้อเรื่องใหม่นะครับในบางจุดทำให้เนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าหลายๆส่วนเนี่ยมีการเพิ่มเติมความ make sense ความสมเหตุสมผลในเนื้อเรื่องหลายๆจุดมากขึ้นนะซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่าถ้าใครเคยรู้มาเนี่ยต้นฉบับเนี่ย มันถูกเขียนขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็มีเวลาทำน้อยมากในก่อนเกมออกนะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะขาดการขัดเกลาแล้วก็ความ make sense ในบางจุดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รีเมคก็ทำได้ดีนะครับเนื้อเรื่องเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยก็คือลูกสาวประธานาธิบดีถูกลักพาตัวไปลีออนก็ได้รับมอบหมายให้ไปช่วยแล้วก็ได้เผชิญหน้ากับลัทธิประหลาดพร้อมกับปรสิตแค่นั้นเองนะครับ รายละเอียดไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมเป๊ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีแค่การเรียง sequence ใหม่อะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถัดมาครับในเรื่องของ gameplay นะครับ gameplay ภาคนี้ได้เพิ่มระบบหลายๆอย่างขึ้นมาทำให้เกมมันมีความร่วมสมัยมากขึ้นเนาะเพราะว่าเกมภาคเก่าเนี่ยมันมันสิบกว่าปีเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีมันก็มีหลายๆจุดที่ไม่สามารถใช้ได้ในยุคนี้นะครับแล้วก็ เอ่อได้มีการปรับให้เข้าถึงกลุ่มผู้เล่น ใหม่ได้ในขณะเดียวกันก็คนที่เคยเล่นภาคเก่ามาก็ไม่รู้สึกติดขัดอะไรรู้สึกว่าแบบดีกว่าเดิมซะอีกนะครับผมอันนี้ผมต้องชื่นชมเลยนะเพราะว่า gameplay เนี่ยแทบจะเหมือนเดิมทุกประการแต่ว่ามีเพิ่มเติมในหลายๆจุดผมก็ชอบนะครับผมโดยเฉพาะการ parry ด้วยมีดที่ไม่มีในภาคเก่าเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่เอามาจากเกมตระกูล Souls-like ในบางเกมนะแล้วก็มันทำให้ gameplay มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วผมชอบเลยแหละนะฮะแต่ว่า เอ่อและบางจุดก็ยังรู้สึกว่ามันมีต้องอิงตามสคริปต์เกมนิดนึงอย่างเช่น ถ้าสมมติ ศัตรูที่ปรากฏตัวออกมาจากฉากอย่างเงี้ยแล้วเรายิงมันเนี่ยด้วยอาวุธแรงๆนะบางทีมันยังไม่ตายต้องให้สคริปต์มันแบบเหมือนกับ ประกอบร่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตายอะไรอย่างเงี้ยผมมีมีผมเคยเจอนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับแล้วทำให้เกมมีสีสันมากขึ้นด้วยซ้ำผมก็ชอบนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกมมันล้าสมัยเลยนะถึงแม้มันจะเป็นระบบเก่าซึ่งมันก็มีการปรับหลายๆอย่างให้ดีขึ้นด้วยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับผมสามครับความยากอ่าความยากเนี่ยเอ่อสื่อหลายๆเจ้าให้ความเห็นเหมือนกันและผมก็เห็นด้วยความยากของภาคนี้นั้นสูงกว่าภาค original นะครับก็จริงๆเนี่ยเดิมทีภาค original มันจะมีระบบที่คอย เป็นปรับความยากตามสถานการณ์ให้กับผู้เล่นนะครับถึงแม้มันจะแบ่งออกเป็น easy normal แล้วก็ professional ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีการปรับความยากแบบใน dynamic อยู่ในนั้นอยู่นะซึ่งภาคนี้เนี่ย ถามว่ามีไหมมีเหมือนกันแต่ว่ามันจะน้อยกว่าภาคนี้เนี่ยเอ่อถ้ากระสุนคุณเยอะเขาก็จะ drop เงินให้แทนนะครับแต่ถ้ากระสุนน้อยก็จะ drop กระสุนให้อันนี้เป็นระบบที่มีตั้งแต่ภาคแรกและหลายๆเกมก็เอาไปใช้แต่ว่า ระบบ original ที่ภาคนี้ไม่มีและถูกตัดออกไปเนี่ยก็คือ ถ้าเรามีการตายนะครับในบางจุดอย่างเงี้ยศัตรูที่มันมีเยอะๆเนี่ยจะถูกตัดออกไปนะอันนี้ภาค original นะซึ่งภาคเนี้ยผมยังไม่เห็นว่ามีนะครับก็อันนี้อาจจะเป็นจุดเสียนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าพูดถึง professional ระดับ professional แล้วเนี่ยคือยากมากนะครับผมบอกจริงๆว่า ยากแบบยากอะ ยากแบบยากมากจริงๆนะคือผมว่ามีบางจุดเนี่ยผมเคยลองนะใช้สูตรอมตะใช่ไหม แต่ว่าโดนอะไรบางอย่างไม่ต้องตัวเลื่อยนะตัวเลื่อยเนี่ยมันมันเป็น โอ เอช เค คือ one hit kill อยู่แล้วแต่ว่า เวลาโดนระเบิดแบบเหยียบระเบิดแบบอยู่ตรงตัวเนี่ยตูมกระจายเป็นชิ้นๆนะผมเคยลองแล้วนะโอ้โหมันยากจริงนะครับก็คือ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เกมยากขึ้นแต่แน่นอนว่าท่ามกลางกระแสเกม Souls-like นะคือสมัยภาค original มันยังไม่มีเกมที่เรียกว่าแนว Souls-like มาก่อนนะแต่ว่าพอมาถึงอันนี้เนี่ยผมรู้สึกพอเกม Souls-like มันในตลาดมันเยอะขึ้นเนี่ยความยากเพิ่มขึ้นก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ท้าทายกับตัวเกมมากขึ้นนะครับแต่นะฮะถ้าเล่นที่ความง่ายมากๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นคนเล่นใหม่นะครับผมแนะนำให้เริ่มที่ระดับง่ายก่อนก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครคุ้นเคยกับเกมตระกูล Souls-like มาผมก็แนะนำว่าลองที่ standard ก็พอไหวนะมันอาจจะต้อง manage อะไรหลายๆอย่างนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินการที่จะเล่นจบขนาดนั้นนะครับผมว่ามันเป็นการ balance ความยากได้ดีสำหรับภาคนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่มันก็มีโหมด professional สำหรับคนที่ชอบความท้าทายมากๆเหมือนกันนะครับ ลำดับถัดมาครับ คอนเทนต์นะฮะคอนเทนต์ในเกมนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขามีการ เก็บ Easter egg จากภาคเก่าๆมาใช้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์หลายๆอย่างที่เหมือนกับจงใจใส่เข้ามาเพื่อให้มันมีสีสันมากขึ้นนะ แล้วผมเห็นด้วยอย่างเช่น ไอ้หลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละว่าซาลาซ่าแพ้ไข่ใช่ไหมซึ่งภาคนี้เนี่ยใส่เข้ามาเป็นกิมมิคนะครับ หรือว่า มีคอนเทนต์ที่เป็นมิตรกับคน speedrun อย่างเช่นการเล่นรอบสองถ้าใช้ sniper ยิงระฆังปุ๊บระฆังดัง หรือว่าบางจุดเนี่ยถ้าสามารถข้ามได้อะไรอย่างเงี้ยก็เออมันไม่จำเป็นต้องใช้ glitch หรือว่า bug เพื่อข้ามการ speedrun นะผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเขาทำเกมมีคอนเทนต์สำหรับคนเกือบทุกกลุ่ม รวมถึงการปลดล็อกอาวุธหลายๆอย่างที่มีด้วยนะครับ แต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยยังเห็นว่ามันยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างเอาง่ายๆ Separate Way ก็ไม่ได้มาพร้อมกับเกมนะ แต่ว่าอันนี้ก็หักคะแนนนิดนึง เพราะว่าจริงๆมันควรจะมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้า ไปอ้างอิงจาก original ที่ว่ามันก็ไม่ได้ออกพร้อมเกม อันแรกเหมือนกันก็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 พอเข้าใจได้นะครับผม ถัดมาครับกราฟิกและบรรยากาศนะครับ แน่นอนว่ากราฟิกและบรรยากาศถูก ยกเครื่องใหม่ด้วย RE Engine ทำให้มันมีความหลอนกว่าเดิมเยอะนะครับ บรรยากาศสมกับเป็นเกม Survival Horror จริงๆนะครับ แต่ว่าการ balance ในบางจุดแน่นอนว่าคนที่เคยเล่นหรือว่าคนที่ดูคนอื่นเล่นมาจนจบแล้วก็จะรู้ว่าเกมมันก็ไม่ได้ Survival Horror ตลอดทั้งเกมนะ มันก็จะมีส่วนที่เป็น แอคชั่นจ๋าๆด้วยเหมือนกัน แต่ว่า บรรยากาศเนี่ยมันทำให้ ในปราสาทในหมู่บ้านหรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนเนี่ยมีความหลอนพอสมควรนะ เออผมก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าด้วยกราฟิกแล้วพวกนี้มันทำให้ดีมากนะ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะว่าเออแบบมันทำได้ดีมากจริงๆนะครับผม สุดท้ายครับเอ่อทำดีแค่ไหนก็ไม่ถูกใจคนทุกคนนะครับ แน่นอนว่าเอ่อจริงๆเนี่ยตอนที่ทำคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเห็นข่าวแล้วนะว่าเอ่อ ถึงแม้ว่าเกม Resident Evil สี่ Remake เนี่ยได้คะแนนจากสื่อเกมหลายๆสื่อสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่ปล่อยคะแนนหรือสื่อที่กดคะแนนก็ให้คะแนนเกมนี้ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าเหล่าผู้เชี่ยวชาญในวงการจะให้คะแนนสูงแค่ไหนแน่นอนว่ามันก็ไม่สามารถถูกใจคนทุกคนได้ มันก็มีบางคนที่ มีความเห็นไม่ตรงกันต้องใช้คำนี้เนาะ อย่างเช่นนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วว่า Resident Evil สี่ Remake เนี่ยถูก review bomb นะครับด้วยเหตุผลที่ อีหยังวะมากนะครับ อย่างเช่นไม่สามารถส่องกระโปรงแอชลีย์ได้หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับคนพากย์เสียงเอดาวองอย่างคุณลิลี่เกาก็ถูกถล่มจนต้องปิด ไอ จี ไปเลยนะครับ ก็ สังเกตเห็นว่าแบบ ต่อให้คุณทำเกมมาดีแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่สามารถถูกใจคนทุกคนได้อยู่ดีนะครับ ซึ่งคนที่จะไม่ถูกใจก็โอเค ผมไม่พูดดีกว่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการเท่าตัวนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนคงไม่มีหรอก อย่างเก่งก็ปั่นๆเฉยๆ แต่ว่าการที่ไปคุกคามนักพากย์ถึง ไอ จี ส่วนตัวเขาหรือการรีวิวบอมเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันดูเป็นเด็กงอแงไปนิดนึงอะนะนะครับ โอเคครับ นั่นก็เป็นการรีวิวโดยคนเล่นจริงของเกม Resident Evil สี่ Remake นะครับ แน่นอนว่าคอนเทนต์ของ RE สี่ Remake ยังไม่จบนะครับ ผมจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงสงกรานต์ก็มีเวลาเนาะ ก็เดี๋ยวจะนั่งทำ แล้วก็อาจจะนั่งเล่นต่อด้วย เพราะว่าผมยังปลดล็อกของได้ไม่ครบนะครับ
อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากดูคอนเทนต์แรๆต่อกด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ